ทุจ้า อัยวาทุจ้าทุจ้า <laughs> โอ้ระวังระวัง bye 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 พ่อหน่อยได้ไหมลูก bye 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 โอ้โอ้ระวังระวังระวัง bye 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 bye
ทุจ้าก่อน
ทุจ้ากัน bye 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 อ้ายระวังลูก
bye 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 เฮ้ยไม่ต้องเลย เออ เอาละ เออทะเลาะกัน
ป้าอูบอกว่า I'm saving my heart for TP ไอวาอัญญาขอบคุณนะครับป้าอู โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่
โนโนนะอัญญา
เดี๋ยวขอบคุณนี้ก่อนคุณแนนส่งมา99ดวง
โนโน โนใช่ไหม
คุณแพนด้าแบมบอกว่า
ไงโนโน
ฝากดูแล Care Bear ด้วยนะครับ ส่งมา 1,500 ดวงโอ้ย วันนี้ทุกคนเป็นอะไรกัน ถูกหวยกันเหรอ โอเคขอบคุณนะครับทุกคนแล้วเจอกัน อัญญาไอวาอัญญา บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันนะคะบ๊ายบายค่ะ